คำเตือน ผู้ใดใครที่ทำปลอมซีดี VCD ชุดนี้จะหายนะ ครอบครัวจะถึงกับวิบัติ แต่ถ้าใครซื้อของแท้ขอให้ครอบครัวพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบไป
Bum bum ba-dum ba-dee-dee-da. Bum bum ba-dum ba.